ผู้บริโภคจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติจริงๆครับ เอาอย่างนี้ฮอร์โมนธรรมชาติไปซื้อตามร้านขายยาไม่มี เพราะคุณไม่สามารถซื้อฮอร์โมนได้ ฮอร์โมนต้องสั่งจากแพทย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนไข้คนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นวัยทองอย่างนี้นะ แล้วเขาก็เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเขาลดลงอย่างนี้ โดยที่ตัวโปรเจสเตอโรนเนี่ยต่ำกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากลายเป็นเอสโตรเจนเด่น เขาก็จะมีอาการนอนไม่หลับ ก็ตรวจพบว่าโปรเจสเตอโรนต่ำเขาก็เลยให้โปรเจสเตอโรนเม็ดมากิน ซึ่งเป็นโปรเจสเตอโรนธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนไข้หลับได้ดีขึ้นพอประจำเดือนหมดคนไข้กลับมานอนไม่หลับใหม่ การนอนไม่หลับครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเอสโตรเจนเยอะนะครับ แต่เกิดจากเอสโตรเจนไม่มี พอไม่มีโปรเจสเตอโรน balance เธอจะนอนไม่หลับ เสร็จแล้วเนี่ยพอได้โปรเจสเตอโรนเธอก็หลับดีมัน balance กันไง แต่พอเอสโตรเจนหมดเอสโตรเจนทำให้หลับอีก เอสโตรเจนเป็นตัวที่ทำให้หลับนะ ดังนั้นพอผู้หญิงวัยทองเนี่ยขาดเอสโตรเจนกลายเป็นนอนไม่หลับใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเธอก็คิดว่าฮอร์โมนตัวนี้คือฮอร์โมนที่ทำให้หลับ เธอก็เอากากของมันเนี่ยไปซื้อที่ร้านขายยา โดยเธออ้างว่าช่วงนั้นเป็นโควิด ไม่ได้ไปหาหมอ แล้วเธอก็กินโปรเจสเตอโรนเองอยู่ประมาณสัก 6 เดือนหรือ 1 ปีจำไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเธอก็ไม่ดีขึ้นเพราะโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้หลับมันต้องมีเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นแล้วไปซื้อกินเองได้ แต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นคือวัยทองไม่มีเอสโตรเจนแล้วได้โปรเจสเตอโรนเดียวๆทำให้เป็นเบาหวานครับนี่คือสิ่งที่คนไข้ไม่รู้